สวัสดีครับรายการคัมภีร์วิถีรวยตอนนี้เวลา
สวัสดีค่ะรายการคัมภีร์วิถีรว ย
บ่ายสองครึ่ง โอ้โห กำลังหิวเลยแล้วเนี่ยหอมอะไรเนี่ยคุณรัชนี หอมมากเลยอะ
กรอกเลยครับ ทางนี้เลยครับผม
ไส้
ไส้กรอก
ครับผมไส้กรอกเลย
โห
โห
ครับ
อื
กลิ่น
ม
ชนะเลิศ
อืม
กลิ่นนี้เลยครับ
โหนี่
กลิ่นนี้เลย
ไส้กรอกยุโรปนี่
อืม
ไม่ใช่ครับผม
ไส้กรอกอะไรฮะ
ไส้กรอกอีสานบ้านเฮาครับ
โอ้
พี่ไก่
มาขายไส้กรอกทำไมต้องแต่งตัวขนาดนี้
ต้อง
อยากให้เขาโง่
นี่เป็นพนักงานขายไส้กรอกใช่ไหม
เอา
โอ้ไม่ธรรมดาไส้กรอกเราชื่อไส้กรอกอะไรฮะ
ไส้กรอกแม่บักไก่แม่ไก่ครับผม
แม่
ไส้กรอกแม่ไก่
ครับผม
เดี๋ยว
ใช้ไก่ทำไส้กรอกหรือว่าไง
ไม่ใช่เป็นไส้กรอกอีสานหมูครับผม
ไส้กรอกอีสานหมู
อ้าว แล้วแม่ไก่มา
ครับ
ไอ้อย่างนี้หมูเขาไม่น้อยใจเหรอหมูอาจจะ
จากไหนอ่ะ
ไม่ครับ
น้อยใจก็ได้นะอะไรเอาฉันไปทำไส้กรอกแล้วมาตั้งชื่อเป็นไส้กรอกแม่ไก่
ไม่ หมูน่ะไม่น้อยใจครับ เพราะผมก็ไก่ แฟนผมก็ไก่
อ
คืออะไรนะชื่อไก่ทั้งคู่
๋อ
ครับผม
ชื่อเล่นชื่อไก่
ชื่อไก่ทั้ง
ใช่ค่ะ
อันนี้พรหมลิขิตมาหรือว่ายังไงฮะหรือว่าเวลาพี่เลือกแฟนเนี่ยต้องให้
คู่ครับ
สินแสเขาบอกว่าต้องให้คนชื่อเดียวกัน
ไม่ครับ อันนี้ผมลิขิตมาครับ
เป็นพรหมลิขิต
ครับผม
อันนี้ทานได้เลยไหมครับพี่
อ่ะ ทานได้เลยครับ
ที่บอกว่าอร่อยอร่อยเนี่ยมันยังไงเนี่ย
คุณรัชนีเชิญเลยฮะอุ้ยเหลืองแบบน่าทานมาก
แล้วดูนะคะ ดูดิฉันแต่งชุดมานะคะ <laughs> นึกว่าจะพาไปกินเหลา
อันนี้ อ๋ออันนี้วุ้นเส้นครับ
เอ้ยไม่เป็นทำไมอะไส้กรอกอีสานเดี๋ยวนี้เขาเสิร์ฟภัตตาคารนะจ๊ะใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้ย
คุณพี่
ครับผม
จริงเหรอคะ
เอาเวลา
ครับผม มีออเดิร์ฟนะฮะ
ผมเห็นภัตตาคารใหญ่ๆเนี่ยสั่งไส้กรอกอีสานเดี๋ยวนี้มีขายหมดนะ
จริงเหรอ
ครับผม ใช่ครับ
อันนี้เป็นไส้กรอกอะไรนะฮะ
อันนี้วุ้นเส้นครับครับหมูวุ้นเส้นครับผม
มีวุ้นเส้นด้วยเหรอข้างในอะนะ เดี๋ยวต้องกัดก่อนเนาะเพราะว่า
ครับผม
เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวชาคริสว่า
ทำไมอ่ะ
กินวุ้นเส้น
อยากมาตั้งนานละอ่ะ
<laughs> ใช่จะถอยนะโอ้ย
โอ้ย
อร่อยไหม
อร่อยมากนี่มีวุ้นเส้นมีหมูอัดแน่น
เออ
ครับผม
เหลือ
ครับผม
นี่เวลาไปขายนี่ไม้ละเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้20 บาทครับผม
ไม้ละ20นะ
ครับผม
เดี๋ยววุ้นเส้นพี่อร่อยดีเนาะ
ค่ะ
ครับผม
มันทำให้มันไม่เหนียวนะ
โอ้เวลาทานต้องทานอย่างนี้เลยฮะ
นี่เลยครับ ผักพริกขิงเลยครับ
พริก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 
มีขิง
นี่เลยครับ
โอ้อันนี้ดีฮะ
นี่เลยครับ แกเลี่ยนครับ
อันเนี้ย ทานเสร็จปุ๊บนะไม่ต้องกลัวลมพายุเข้า
ครับ ครับผม
มันมีฤทธิ์ขับลมเนี่ย
เอาไปทำอะไร
ขับลมครับ
ขับลมมา
เป็นขิงครับ
เนี่ยขิงเนี่ย
เอาไปไว้ที่ไหนอ่ะ
ประตูบ้าน <laughs> นี่ขับลม
อืม
อร่อย
อืม คุยกันเองสองคนไม่ว่างแล้ว
อร่อยมาก
อ่ะครับ
อร่อยมาก
ครับผม
อร่อยกระเด็นกระดอน อะไรจะขนาดนั้นนะคุณจะต้องใส่อารมณ์ขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมต้องใส่อารมณ์ขนาดนั้น
ครับผมครับ
นะมีพริกเวลาเสิร์ฟนะฮะ
ครับผม
มีพริกมี
ผัก
กะหล่ำ
กะหล่ำ
อืม
และขิงครับผม
แล้วก็มีขิง
อืม
อันนี้คือการแนะนำเวลาคนจะไปขายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เวลาคนผมฝากวางไว้หน่อย
ไม้กี่บาทนะคะ
ได้ครับ
มา 20ค่ะ
ไม้หนึ่ง 20 บาทครับผม
ไม้ละ 20 บาท
แต่อร่อยอร่อยกว่าที่เคยกินที่อื่นนะ
ขอบคุณ
ครับผม
อันนี้
ตอนนี้
ค่ะ
ไม่ได้ชมนะ
ธุรกิจของพี่ไก่เนี่ย
ค่ะ
ครับผมครับผม
นะครับ เราทำเป็นแฟรนไชส์หรือว่ายังไงครับพี่
วันนี้เรามาขายเป็นระบบแฟรนไชส์ครับผม
เป็นแฟรนไชส์
ครับผม
ต้องเสียค่าเข้าแลกเข้าเยอะไหมแฟรนไชส์เรา
ของเราขายขาดและไม่มีค่าแลกเข้าครับผม
ขายขาด
ครับผม
คำว่าขายขาดขายยังไงครับ
คือ ขายขาดนี่คือลูกค้าเอาไปตั้งในสถานที่ที่ตรงที่ขาย1เจ้า1ร้าน1ตลาดเราจะไม่ให้คนอื่นเข้ามาขายแซงตรงนี้ด้วย
อ๋อขายขาดหมายความว่าเราส่งไปแล้วเราไม่รับไส้กรอกคืน
ไม่ครับผมคือเราจำกัดพื้นที่ไว้ให้ด้วยแล้วก็ชุดนี้คุณเป็นเจ้าของเป็นของคุณเลย
คือจัดเป็นเซตให้
ครับผม
คือไม่มีค่าแรกเข้า
ไม่มีครับ
แล้วเราจัดเซตยังไงฮะ
ชุดนี้ 13,500
ชุดนี้ รวมยังไงฮะชุดนี้เดี๋ยวพี่ไก่มาทางนี้
ครับผม
มันคืออะไรบ้างคำว่าชุดนี้
ชุดนี้คือ บูธถอดประกอบ
บูทอย่างนี้นะฮะ
ครับผม
อืม
ถอดประกอบได้ใส่รถไปครับแล้วมีอะไรอีกฮะ
ครับ ครับผม มีเตาให้
เตา
อืม
ครับ
อันนี้เตาย่างนะฮะ
เตาย่างครับ
ค่ะ
นี่
มีโถ
มีโถสำหรับใส่
พริกขิง
พริกกับขิงนะครับสองอย่างนะท่านผู้ชมครับ
ครับผม ครับ
นี่นะเครื่องเคียง
ครับ
แล้วก็
มีตู้
มีตู้แบบนี้ให้
สำหรับ ใส่ไส้กรอกเวลา
เพื่อความสะอาด
ย่างเสร็จ
อ๋อเพื่อไม่ให้มีแมลง
ใช่ครับ
มีฝุ่น
เพื่อความสะอาดฝุ่นเนินอะไรเข้านะฮะ
ครับผม ครับผมสำหรับคนขายมีเสื้อมีผ้ากันเปื้อน
มีหมวก
คนขายมีเสื้อให้
มีหมวก
อืม
อีกนะฮะ
ครับ ผ้ากันเปื้อนเสื้อหมวก
ผ้ากันเปื้อนครับ
ครับผม
อืม
ผมแล้วมีอะไรอีกฮะ
มีไส้กรอกอีก10 โล10 แพ็คครับ
มีไส้กรอกแบบนี้อีก 10แพ็คแพ็คละ
นายกให้ดูเลยค่ะ
ครับผม
กี่ไม้
ไม้
แพ็คหนึ่ง9 ไม้นะครับ
แพ็คละ9ไม้10แพ็คนะฮะในราคาทั้งหมดนี้
ครับผม 13,500 ครับ
ขายหมดคืนทุนเลยไหม
13,500นี่เรียกว่าสั่งปุ๊บเปิดร้านได้วันพรุ่งนี้
ได้เลยครับ
เออ ไม่เราขายหมดแล้วเนี่ยได้คืนทุนเลยไหมคะ
13,500 นี่คืนทุนภายใน2 อาทิตย์ครับ
ภายใน2 อาทิตย์
อ๋อ
คือล็อตแรกนี่ไปขายได้นี่ประมาณเท่าไหร่
ลงทุน สำหรับ
13,000อ่ะ
13,000 ก็ขายวันแรกนี่ได้แล้วครับ 1,800 ครับ
1,800แล้ว
ครับผม
อืม
อ๋อเพราะฉะนั้นภายใน1 อาทิตย์
ครับผม
คุณจะคืนทุน
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นก็
สั่งเรื่อยๆ
กำไร
สั่ง
สั่ง
ไส้กรอกจากเรา
ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
แล้วต้นทุนมันตกไม้เท่าไหร่อะคะ
สั่ง ต้นทุนตกไม้11 บาทครับ
ต้นทุนตกไม้11 บาทขายไม้ละ
ขาย 20ครับ
20
อืม
ผม
ได้9 บาท
ครับกำไรเห็น
โอ้
กำไรเห็นครับ
โห
อืม
กำไรเห็น
ขายหมดเห็นกำไรเลยครับ วันนี้เราก็มีชุดโปรโมชั่นมา
มีโปรโมชั่นให้ด้วยเอาบอกท่านผู้ชมทางบ้านเลยเผื่อว่าจะส่งโปรโมใครที่อยากจะได้ชุดโปรโมชั่นเผื่อว่าอยากจะ
ชุด ครับผม ครับผม
เปิดร้านขายไส้กรอกนะฮะแม่ไก่
ครับผม ครับผมชุดนี้ 2,200 นะครับ
ครับ ไหนชุด 2,200
ไส้กรอก20 โล
ไส้กรอก20 กิโลนะฮะ
20 แพ็ค20 แพ็ค
20 แพ็คอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผมครับผม
2,200 บาท
ครับพร้อมหมวกป้ายผ้ากันเปื้อนแถมให้
ครับ
จัดส่งทั่วประเทศ ขาย ชุดนี้ได้ 3,600
ได้ 3,600
ขายหมดเห็นกำไรเลย
ขายหมดเห็นกำไร
แล้วลงทุนเท่าไหร่นะ
2,200
ได้ 3,600
2,200 ขายหมดได้3คือเป็นโปรโมชั่นถูกไหม
ใช่ครับไม่ราคานี้โปรโมชั่นแล้วครับนี่เลยครับ
ก็คือไม่ต้องเสียค่าแฟรนไชส์
ไม่มีครับ
ก็คือซื้อของไป
เสีย ซื้อของไปปิ้งขายเลย
แล้วก็ไปใครมีเตาเองก็ไปหาเตามา
ครับ ครับ
โอ้ต้องหาเตาเอง
ไม่ต้องมีเตาให้แล้วไม่มีโลโก้ไม่มี
ครับ ไม่มีครับในป้ายโลโก้ให้
อ๋อมีป้ายแบบนี้ให้เล็กๆอย่างนี้
ครับ
นะฮะลงทุน
อืม
2
2,200 บาท
จัดส่งทั่วประเทศ
ค่ะ
ขายได้ 3,600 กำไรเห็น
อันนี้ไม่
วันแรกถ้าขายหมดก็ได้เลย
ครับ
อืม
3,600 เลยอันนี้เข้าท่านะเ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
พราะบางคนอาจจะมีเตาอยู่แล้วไม่ต้องไปเพิ่มเตา
ใช่ครับ
ใช่แล้วอาจจะไม่อยากได้โต๊ะอย่างเงี้ยเพราะว่ามันยก
ถูกไหม
ได้ใช่ครับ
ยาก มีหน้าบ้านนะ
อันนี้ก็โต๊ะเล็กๆไปหาโต๊ะที่ไหนก็ได้อาจจะขนาดเล็กกว่านี้ก็ได้ใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ
แค่วางเตามันมีโอกาสจะรวยได้ไหมพี่ขายไส้กรอกเนี่ย
รวยมาเยอะแล้วครับ
รวยมาเยอะแล้วใช่ไหม
ครับผม
อย่างพี่ไก่นี่ก็รวยเละเทะแล้ว
โอ้
รวยแล้ว
ทำมากี่ปีแล้วฮะเราผลิตมากี่ปีแล้ว
อันเรามีประสบการณ์ในการทำมา8 ปีแล้วครับ
แล้วตอนนี้มีร้านค้าที่ซื้อของพี่ไป
มี เหรอ คือ
ย่างขายแบบนี้มากน้อยแค่ไหนฮะ
มีเยอะ ทั่วกรุงเทพครับ300 กว่าเจ้าแล้ว
300 กว่าเจ้าเลยเหรอ
ครับผม
เอาแล้วถ้าเปิดอีกมันจะไม่ชนกันเหรอ
ก็จำกัดพื้นที่คือลูกค้าหาตลาดเอง
อืม
แล้วเราก็สำรวจดูว่าไม่มีแม่ไก่
ไม่แข่งกันนะ
ไม่แข่งกัน
อืม
โอ้ยแต่บางที่นะครับท่านผู้ชมครับเอาแค่ตลาดนัดนะ
ค่ะ
อย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไปถ่ายคัมภีร์วิถีรวยเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้ชม ที่ตลาดแถวสาย 4พุทธมณฑล
ครับ
คนเดินยังกับไปงานวัดน่ะ
ตลาดอัศวิน
แบบอุ้ยแบบคนแน่นมากถ้าสมมุตินะเอาอะไรไปขายอย่างนี้นะไป
อืม
ครับผม
ย่างขายอย่างนี้นะ โอ้ยผมเห็นร้านขายน้ำมะพร้าวอ่ะคนต่อแถวยาวเหยียดเลยนะ
โอ้เหรอเขาย่างน้ำมะพร้าวขายเหรอ
ไม่ใช่แม่
เอาก็เอาอะไรไปย่างขายก็นึกว่า ยกตัวอย่างนี่มันย่างๆหน่อยสิ
หน้าตาก็ดูฉลาดนะ แม่ไม่น่าเลย
นี่เขาหาว่าเราโง่เหรอคะพี่
ครับ ไม่ได้หาไม่ได้หา
เอาเหรอคะ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเอาใครที่สนใจอยากจะค้าจะขายนะครับ
ไม่ค่อยเข้าใจ ค่ะ
10 ข้อความนะฮะส่ง
ว่า
ครับผม
เข้ามาที่ SMS
ทำไมถึงอยากจะขายไส้กรอกนะคะ 4111902 นะคะ
ครับ นะฮะเอาพี่ไก่เหงาแล้วทางโน้นนะพี่ไก่เหงาแล้ว
<laughs>
ครับผม
เชิญครับเชิญครับ
โอ
วันนี้ข้อบคุณทั้งสองท่านเลยนะฮะขอบคุณมากๆพี่ไก่ทั้งสองท่านเลยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับมีเรื่องราวดีๆจากคัมภีร์วิถีรวยนะครับอย่าไปไหนคัมภีร์วิถีรวย
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ต้องมีคัมภีร์วิถีรวย เอารวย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 